สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆของบาห์เรนนะคะ วันนี้นะคะแม่เจี๊ยบก็จะพาเพื่อนๆมาดูต้นกล้าผักที่แม่เจี๊ยบเพาะไว้ในช่วงหน้าร้อนนะคะ ว่าจะลงปลูกตอนช่วงหน้าร้อน ตอนนี้ก็คือร้อนมากนะคะ ที่บาห์เรนก็คือแดดนะคะ จะร้อนมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราปลูกอะไรบ้างเนาะในช่วงหน้าร้อนนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะรอดกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้เป็นผักคะน้าฮ่องกงนะคะ คะน้าฮ่องกงเนี่ยค่ะ ก็กำลังโตนะคะ อันนี้ก็คะน้าฮ่องกงเหมือนกันนะคะ จริงๆปลูกซ้ำกันนะ อันนี้แม่เจี๊ยบปลูกโรยเมล็ดเอาไว้แล้วแต่ลืมนะคะ ว่าตัวเองโรยเมล็ดเอาไว้ก็เลยมาโรยอีกกระถางนี้ก็ได้เป็น2กระถางนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือกะเพราแดงนะคะ กะเพราแดงเนี่ยนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะยังไงนะคะ คือเขาชอบอากาศร้อนชอบแดดก็จริง แต่ไม่รู้ว่าจะโตไหม อันนี้มะเขือเปราะนะคะ มะเขือเปราะลักบี้ อันนี้มะเขือยาว ส่วนตัวนี้ก็กวางตุ้งฮ่องกงนะคะ